สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีต้นไม้แปลกๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ พี่อ้อไปเที่ยวบนเขาค้อค่ะ แล้วเห็นต้นนี้ ตอนแรกพี่อ้อก็นึกว่าเป็นต้นส้มโอนะคะ แต่เอามือไปจับดูก็ปรากฏว่า ลูกแข็งๆค่ะ ก็ไม่ใช่ส้มโอนะ ตอนแรกก็ยังนึกไม่ออกนะคะว่าลูกอะไร เพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ พี่อ้อก็เลยไปหาข้อมูลนะคะ ก็ปรากฏว่าเป็นน้ำเต้าต้น หรือน้ำเต้าอินเดีย หรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าน้ำเต้าญี่ปุ่นก็ได้นะคะ ซึ่งน้ำเต้าญี่ปุ่นจัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง มีความสูงประมาณ 2-10 เมตร เป็นต้นไม้ที่ไม่ต้องการการดูแลมากนัก เจริญเติบโตได้เร็ว ทนแล้งได้เป็นอย่างดี ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด ตอนกิ่งและปักชำ เป็นพันธุ์ไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในอเมริกากลางและใต้นะคะ เราสามารถที่จะปลูกน้ำเต้าญี่ปุ่นใช้เป็นไม้ประดับสวนได้ เมล็ดสามารถนำมาทำให้สุกแล้วใช้ทำเป็นเครื่องดื่มได้ เปลือกของผลก็ยังสามารถนำมาทำเป็นภาชนะได้ ส่วนลำต้นที่แก่เราก็นำมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับบ้านเรือนได้นะคะ นอกจากนี้บางส่วนของน้ำเต้าญี่ปุ่นยังสามารถนำมาใช้เป็นยาได้อีกด้วยค่ะ